มีคนไร้บ้านคนหนึ่งแล้วครับ นอนอยู่หน้าเซเว่น
ขนมมาแจกครับ
ขอบคุณครับนะ
ครับ
ผมขาเอ็นมันเสีย ผมเดินลำบาก
อ้าว เดินไม่ได้เหรอครับ
ใช่
อ้าว
ผมจะกลับไปหาแม่เดินมาแต่ รอพอเขาไล่หนี
โดนอะไรครับ
รถมอเตอร์ไซค์ไปชนผมแล้วมันหนีอ่ะ
เหรอ
ทีนี้เวลาเดิน ขามันจะทรงตัวไม่ได้
อ๋อ
มัน เอ็น แล้วพอแล้วได้แต่มันลำบาก
มาจากไหนครับเนี่ย
ผมเรียกผมมาอาจารย์หมดเลยที่เดินมาจากแถว เอาจาก แถว
แล้วร้องไห้ทำไมครับ
ผมจะกลับบ้าน
อ๋อกลับบ้าน บ้านอยู่ไหนอ่ะ
แม่ผมทำงานอยู่ตรง รามอินทราซอย6ไอ้นี่มันเป็นแบบนี้ก่อนผมเดินได้มา2 วันแล้ว มันมาชนผมแล้วที่มันก็มันที่แรกมันก็ไม่เป็นไรมันขอโทษมันก็หนีไปแหละ
นี่ อ่า อ่า
ทีนี้ขามันเดินไม่ได้เลย
อ่า
มันทำอะไรไม่ได้เลย
ชนที่ไหนชนที่ไหนครับ
ตอนที่พระราม 9ครับ
โอ้ มอไซค์
ใช่ใช่
แล้วเขาหนีไหม
เขาไปเลยครับคือแบบเขายกมือเขาไปเลยที่แรกมันก็ไม่เป็นไรที่แรกมันก็ปึ๊กเฉยๆอ่ะ
อ่า ครับ
มันก็เป็นอะไรผมก็เดินมาพอต่อมาอีกประมาณสัก20-30 นาทีมันก็เดินไม่ได้เลย
เหรอ
เนี่ย เดินมาลำบากมาก
โอ้
รู้สึกลำบากมาตัวเองลำบากมาก
มานอนตรงนี้กี่วันแล้วเนี่ยครับเนี่ย
อันนี้1 วันครับ1 วันเนี่ยเดี๋ยวผมก็ไปต่อเดินไปต่อเช้าแล้วอยู่นะครับสู้ชีวิตมันอักเสบมัน
จะไปไหนอ่ะครับ
ไปซอย 6อยู่นะครับไปรามอินทรา
ไปหาแม่เหรอ
ใช่ไปรักษาตัวก่อน
แม่อยู่กับใครครับที่นั่น
แม่อยู่คนเดียวครับ แม่ทำงานเป็นแม่บ้านอยู่คนเดียว เป็นแม่บ้านปั๊มน้ำมัน ผม แม่จริงๆผมเสียแล้ว
แล้วนี่แม่อะไรอ่ะ
แม่เลี้ยงนับถือกันเฉยๆ แต่เขาก็เลี้ยงผมมาน่ะ
อ๋อ อ๋อ นี่ร้องไห้จริงๆเนี่ย
ผมไม่มีครอบครัวผมร้องให้จริงผมไม่ให้ร้องไห้เพราะว่าให้พี่สงสารอะไรครับ
อ่ะ
ผมร้องให้เพราะโชคชะตาผมเป็นอย่างนี้
อืม
มันลำบากที่ขาที่ไปเดินไม่ได้
เดินไม่ได้อะปวดไหมตอนนี้
ปวด
เอายาพาราไหม
ไม่เป็นไรนะพี่เดี๋ยวจะไปต่อเดี๋ยวรอรถมีไปต่อ
อืม
อันนี้พอผมต้องนั่งรถเมล์สาย14145
145แล้วมีตังค์เท่าไหร่ครับตอนนี้
มีพอดีมี10 บาทพอดีเลยครับ พอได้ค่ารถเมล์อยู่
เออ
อันนี้กี่โมงแล้วพี่
ตี 3ครับ
ถ้า พี่ช่วยเหลือผมหน่อยได้ไหมถ้ารถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ไปส่งผมที่ซอย6เขาเอากี่บาท
ไม่รู้เหมือนกัน
เรื่องรถเมล์รถเมล์ไปขนาดนี้เลย
เออ
ผมไม่ได้คนที่
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ตังค์ ไว้แล้วกัน ครับ
ผมด้วยที่ผมลำบากจริงๆ
ก็ ไปนั่งรถเนาะ
ไม่ต้องให้ผมเยอะเอาแค่พอค่ารถเมล์พอครับผมครับ
ครับเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวมันจะเป็นการลำบากกันครับขอบคุณมากครับขอให้เจริญเจริญครับ
ครับครับ
แต่ผมว่าถ้าผมขาวดีขึ้นอะไรแล้วก็ผมหาทางการทำงานอยู่แล้วผมไม่งอมืองอเท้า
เออ เอายาแก้ปวดไหมล่ะในเซเว่นน่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
เข้าไปหยิบเลยเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้
ไม่เป็นไรครับนะแค่นี้ก็ขอบคุณมากแล้วล่ะ
มันเจ็บมากไหมอ่ะ
เจ็บมันปวดมันเป็นที่เอ็นครับเอ็นมันเหมือนเอ็นมันไม่ทำงานอ่ะแล้วที่มันลุกยืนขึ้นมันก็จะ
ให้
เป็นการทรมานไปเลยอ่ะ
เหรอ โอ้โห เอ้ยยาแก้ปวดไม่มีอ่ะ
เป็นการทรมานเป็นการทรมานไปเลย
เดี๋ยวดูยาแก้ปวดก่อน
ขอบคุณมาก
ลองแกะดูมันมียาพาราไหม
ครับ
ในเนี้ย
มี
เออแกะดู
อยู่
แกะหน่อยเอาแต่ยาพาราไปอ่ะ มันมีแก้ ยาแก้ปวดด้วยเปล่า แกะให้หน่อยแกะให้หน่อย
ครับพี่ รู้แล้ว
แกะให้หน่อย
ครับ
ครับนี่ใช่ยาแก้ปวดไหม อ๋อนี่ไงไอ้นี่ไงแก้ปวดเนี่ย
ครับอะไร
เออใช่ใช่เอาไปเลย
ครับ
เอาไปเลยกินได้เลยกินได้เลย กินได้เลยเนี่ย
ขอบคุณมากครับพี่ยังมีคนที่ช่วยเหลืออยู่
อืม เออ เนี่ยกินได้เลยใช่ใช่ยาแก้ปวดเนี่ยใช่เลย เออ
ผมไปนอนตรงที่เขากล่าวเขาว่ากันตรงนั้นแล้วเขาก็ผมก็ไปขวางใครแล้วรปภมาไล่ผมยังจะเหมือนจะทำร้ายผมเลยผมบอกว่าผมไม่สบายผมไม่ได้เป็นคนเร่ร่อนขนาดนั้น
เหรอ
ผมแค่เดินตามทางรอกลับบ้านผมไม่สบาย
อ๋อ อืม
ผมไปไม่ได้คือคนมันเดินไม่ได้เอ็นมันเสียเนี่ย
อืม อืมแต่ว่ากินอะไรแล้วใช่ปะ
ครับครับไม่เป็นไรครับ
แล้วไม่กินอะไรรองท้องไปแล้วใช่ป่ะ
กินแล้วครับพี่กินแล้ว
เออมีคนมาให้เหรอ
ไม่ครับผมซื้อครับซื้อมันยังมีเงินเหลืออยู่ครับ
อ๋อ เหลืออยู่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ผมเหลือไว้กลับบ้านไว้ค่ารถเมล์10 บาทพอดี มันเหลือพอดีเป๊ะเลย
อืม
แล้วผมก็กลับบ้านกลับต่อแล้วครับ เราไปรักษาตัวแล้วก็กลับ
แล้วอยู่จังหวัดไหนอะครับ
ผมอยู่ที่โคราชครับ
อ๋อเป็นคนโคราชเหรอ
ครับ กลับรักษาตัวก่อนแล้วก็หา
เมื่อก่อนทำงานอะไรอะครับ
ผมก็เป็นคนขับรถขับอะไรนะครับผมมาเกิดอุบัติเหตุ
ก็คงจะหิวนะครับ กินใหญ่เลย เขาบอกว่าเมื่อคืนมีคนไร้บ้านเอาก้อนหินมาทุบหัวคนที่นอนอยู่ ตำรวจจับไปแล้ว คืนนี้เขาก็เลยนอนคนเดียว คนอื่นไม่กล้านอน
ขนมมาแจกครับตา ตาครับ ตา ตา ผมเอาขนมมาแจกครับ ครับ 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 พี่ครับ พี่ครับ เอาขนมมาแจกครับ ครับผม
คืนไม่ได้กินมดขึ้นเลย
อ๋อมีคนมาให้เหรอครับ อันนี้คืออะไรอะครับ
ลูกชายครับผม
ลูกชายพี่เหรอ แล้วทำไมพี่มาตั้งอย่างนี้ครับ
ก็ ไม่ได้ไปหาลูกมาตั้ง10 กว่าปีแล้วเนี่ยลูกอยู่ขอนแก่นเลิกกับแฟนอยู่ ก็ว่างๆทีแรกผมกะว่าจะไปเที่ยวหาเหมือนกันเนี่ยไปเที่ยวหาลูกเหมือนกัน
อ๋อ แล้วมาตั้งไว้ไม่กลัวเขาหายเหรอครับเนี่ย
ก็ธรรมดาผมจะมีอยู่สองรูปนะ จะมีอีกรูปหนึ่งก็คือว่าตอนคลอดตอนอะไรอ่ะ
อ่า
เฟิร์นผมเอาวางไว้ตรงนี้มั้งอยู่ดีใครไม่เอาขโมยของผมไปก็ไม่รู้
วางตรงนี้เหรอครับ
ใช่ อยู่ดีใครไม่รู้ขโมยของผมไป
อ๋อ อ่าแล้วอันนี้พี่วางไม่กลัวหายเหรอ
ถ้าผมอยู่ด้วยอะไรอยู่ด้วยผมคงไม่หายหรอกมั้ง
<laughs> อ่า
ผมมาตั้ง ผมมาที่ ผมมาตั้งไว้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ แบบเพื่อบางทีก็มีแบบมีคนก็ให้นู่นให้นี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยจะได้กล่าวว่าจะไปหาลูกหาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ <laughs> กินได้อร่อยนะครับขนมอร่อยนะครับ ผมไปก่อนครับ อร่อยไหมครับยาย เป็นไงบ้างครับ อร่อยไหมครับ <laughs> พอกินได้ไหมครับ ครับ อร่อยนะครับอ๋อ เขาเพิ่งทำครับครับเขาเพิ่งทำวันนี้นะครับ ทำใหม่ๆเลย ครับครับ เอาอีกไหมครับขนม เอาอีกไหมครับ <laughs> อ่า